เจอของจริงนะครับ โอ้โห มืออาชีพดีกว่า
โอป้าโอป้าโอป้า โอป้า โอป้าโอป้า โอ้ โอ้어떡해 괜찮아 닝닝닝 닝 오빠 오빠 괜찮아 닝닝닝 괜찮아 닝닝닝닝 닝 วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น หนูรู้ว่าพี่มีของ ในคือใจร้อนๆหัวใจไม่นอนสัก
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สยามสแควร์นะครับ พี่ๆวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ ที่นี่นะครับ สยามสแควร์จัดใหม่อีกแล้วนะครับ ผ่านไปยังบอกกี่เดือนนะครับ ทำอีเวนต์ใหม่อีกแล้วนะครับ ไทยเท่านั้นที่กล้าทำนะครับ ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ ต่างชาติแทบไม่อยากกลับบ้านเลยนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยรู้สึกสุดคุ้มนะครับ เมือง เตรียมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาติก็มาเดินเยอะนะครับ วันนี้เขาไปเบิ่งข้างหน้าว่าจะคึกคักอลังการขนาดไหนเบิ่งครับ โอ้ มาเห็นสิ่งนี้รับรองถูกใจแน่นอนนะครับ ข้างในนะครับก็มีการศิลปะ วาดรูปนะครับ ต่างชาติหลายคนมาชอบเห็นบอกแค่ เห็นคนวาดรูปก็ถ่ายรูปยกใหญ่นะครับ คนไทยทำอะไรต่างชาติก็สนใจไปหมดนะครับ วาดรูปสวยมากนะครับ โอ้ วาดให้ดูกันแบบสดๆนะครับ ทำให้ดูกันแบบจะจะ ไทยแลนด์นะครับ แบบนี้เอาไอเดียมาจากไหนเนาะ หวังว่าคงไม่เคม ข้างบ้านเพื่อนบ้านมาแน่นอนนะครับ ทำกันจะจะทำกันสดๆนะครับ ป๊าด วัยรุ่นไทยเก่งจริงนะครับ วาดกันแบบสดๆเลยนะครับ โอ้โห น่าทึ่งสดๆนะครับ การผสมสี เรียงสีนะครับ ได้แบบสวยงามจริงๆนะครับ สวยมาก โอ้ นี่ครับ สีสดๆเลยนี่ เพิ่งเปิดฝาถังออกมานะครับ ฝั่งนี้ด้วยเห็นบ่ โอ้ มีแต่คนเก่งๆนะครับ ถึงกับถ่ายรูปกันยกใหญ่เลย ป๊าด ไม่น่านะครับ วัยรุ่นไทยทำได้น่าทึ่งจริงๆ โอ้ สุดยอดมาก นี่ครับ วาดแบบเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ แล้วก็มีเสาชิงช้าด้วยนะครับ แล้วก็มีรูปพระฤาษี โอ้ สุดนะครับ สุดทึ่ง ทำได้แบบน่าเหลือเชื่อนะครับ ไม่มีแค่นี้นะครับ พี่ๆ มาฝั่งนี้อีกเป็นเรือสุพรรณหงส์ โอ้ คักคักคัก น่าทึ่งนะครับ สุพรรณหงส์ แล้วก็ยักษ์ด้วย มียักษ์ แค่เห็นสิ่งนี้ก็ชื่นชอบกันยกใหญ่แล้วนะครับ ต่างชาติมานะครับ โอ้ เห็นบ่ ต่างชาติถ่ายรูปยกใหญ่นะครับ มาเห็น ตรงนี้มีกองซุมมีระนาดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพิ่นจะโซ โซตอนกี่โมงนะครับ แต่ก็คงซ่อมไว้ คงจะเตรียมโซ่นะครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอด ศิลปะดนตรีหลายอย่าง กองซุมระนาด นี่คือเครื่องดนตรีไทยนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ โอ้ย ถูกใจต่างชาติแน่นอนนะครับ ถ้าเพิ่นแสดงโชว์นี่ แต่ก็กำลัง กำลัง กำลังนะครับ กำลังจะโซ่ กำลังจะโซ่นะครับ กำลังเตรียม อาจัดไม่ซ้ำหน้านะครับ อีเวนต์ของคนไทย นะครับ โอ้ย นักท่องเที่ยวมารีวิวให้ คนไทยไม่ต้องรีวิวเอง สุดยอดนะครับ ไป เราไปเลาะเบิ่งหลายๆมุมก่อนนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ก็อยากพาหลายสถานที่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวาดรูปเหมือนกันนะครับ วาด วาดใส่พื้นนะครับ ตรงนี้ เมื่อกี้วาดใส่กำแพงนะครับ หรือว่าวาดใส่ แถวบ้านเรียกกระดานนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ มีอีเวนต์แบบใหม่ๆให้ได้ชมตลอด นี่แหละคือไทยไม่มีวันเงียบเหงา โอ้ถ้าไม่อยาก อยู่ดูตรงนู้นก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ หลายกิจกรรมจริงๆนะครับสยามจัดใหญ่จัดเต็ม ไม่มีวันเงียบเหงาจริงๆนะครับ
เฮ้เฮ้เฮ้ จะจะจะไปโยจะไปโยวันไหนอะวันไหนอะ มา สู้เปล่าสู้เปล่าอะ หลอกอยู่เนี่ยเหนื่อยมากหลอกอยู่เนี่ย หยุดดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของเรา ไม่ต้องไป เบื่อคนมาพอจะเจอเข้า ก็ทำตามที่เธอไม่เคยเข้าใจ ว้าวโอป้า ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอได้โปรดนาน ยิ่งให้เธอมาชอบ รักเธอแล้วใจมีเสียงเพลงให้ไปเดินเองก็แล้วไป โอ้ ใจเต้น กลางแสงไฟไม่รู้ กลับมานี่บอกเรา จะ ชิจ้า บอกใจเต้น บอกจะใจคนอื่นบอกไหมก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเอง รักเสียง
กำลังยิ้มใหญ่นะครับฝั่ง ต่างชาตินั่งดูเลย ชอบมาก เจอของจริงนะครับโอ้โห มืออาชีพดีกว่า ครับฝรั่งถึงกับตบมือเลย นะครับตบมือยกใหญ่
ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้อีกแล้ว ใจเธอดึงดูดขนาดนี้ไอ้ยิ่งใกล้เธอวันที่ยิ่งในใจเธอมาทุกวันรักเธอใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงมันแรงลงไป Yeah, I'm trying ไม่แรงไม่มันเบาเมื่อใจเต้นรำแรงใจไม่มัวมืดมนให้บอกพวกเรา
ห้ากระจายนะครับพี่ๆห้ากระจายข้างเวที
ให้ใจเกินมันแรงลงไป หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเมื่อใจเต้นรำกลางแสงไฟไม่มัวมืด จากนี้แค่มีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลง ในใจ โอป้าโอป้าโอป้า โอป้า โอป้า โอ้ โอ้ 어떡해 괜찮아 땡땡땡땡 오빠 오빠 괜찮아 닝닝닝 괜찮아 닝닝닝닝닝 Oh, every time I see you ถึงได้มนต์วันตังยองจักรวาลมันซ้อนเลยโย
ครับ
ว้าว
ต่างชาติยิ้มใหญ่ครับ
ทุกคนต้องเตรียมตัวทุกๆวินาทีเพราะเราจะเดินที่เป้าหมาย วิ่ง ข้างหลังก็ไม่รอดนะ อาจารย์ อาจารย์ โหไม่เจอตั้งนานแน่มาเนี่ย อาจารย์ ขอเสียงให้กับอาจารย์แดงหน่อยครับ ขอเสียงให้กับ ลุงเสื้อสีฟ้าหน่อยครับ
อาจารย์แดงสีฟ้าเจ้าเต่าจะ
ว้าย หนูเป็นลูกศิษย์อาจารย์เองแหละ เนี่ยได้จากเขา มาเยอะเลย อ้าวอ้าวเฮ้ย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  ขอเสียงคนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์หน่อยแล้ว ขอโทษนะ ลูกศิษย์อาจารย์เยอะมากมันต้องมีตัวเต็งๆอยู่แถวนี้แหละ สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ว่าฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฟ้า ในแสงจันทร์อันสดใส ขอเสียงให้กับ อาจารย์หน่อยค่ะ ตรงนี้เขากำลังมาไง เออ อาจารย์จะเล่นเพลงอะไรคะ อ้าวอาจารย์อาจารย์ไม่เล่นเหรอ เอาไหว้ ไหว้มาแล้วไหว้ พับพับ อาจารย์บอกว่าวันนี้อาจารย์อ่ะมาเช็คเรตติ้งเออว่ามีคนลืมอาจารย์เอานั่นนั่นเรื่องขอถ่ายรูปแล้ว เห็นไหมเราไม่สนใจหนูอ่ะ ร้องต่อดีกว่าเราเป็นนักร้องรุ่งกว่าไป เพลงอะไร ผีเสื้อราตรี ว้ายตายแล้ว ตัวแม่ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว จะไปแสงสี กับไปได้สวยสวย ว่าไงวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่นอ้าวอ้าวอ้าว หนูรู้ว่าพี่มีของ ในคืนที่ร้อนร้อนหัวใจไม่นอนสักที เอาวะ ก็คงจะ ว้าว ไอ้พี่สักคืนลุกลุกลุกใจ ข้างในมีไฟร้อนรน ความรักที่มันกลเดี๋ยวฝนก็คือเรารอ มามาจะไปแสงสี สวยสวยไม่ว่าจะราตรี สีก็ผ่านมามันจะเป็นสีสันที่น้องหัวใจทั้งคืนเรียกเพื่อนมา อะไรที่ร้อนร้อนก็คงไม่ควรหัวใจ อะไรที่ไม่ก็คงจะจำ อะไรที่ใจ ร้อนร้อน ก็ความรักที่ไม่ ยืนคนเดียวไม่ปลอดภัย อาจมีแต่คืนที่ใจ หูหนีใหญ่เลยอ่ะ ใครจะไม่หนี รอรอ อยากเป็นสีสันแต่แน่ใจฉันหัวนั้นยังยังจะไปกับแสงสีจะไปได้สวยสวย เจอราตรี นักร้องหาย โอ้ยอะไรอ่ะ ซุปเปอร์ชายซุปเปอร์ชาย ใครจะคิดว่าจะดี ถามทำไม เดินไปที่แกเดินหนีอ่ะ เพราะเขากลัว ไม่ทุกคนไม่กลัวหนู Hey boy what's up delicious ฮะ ฮะ <laughs> Oh boy you so cute ฮะ ฮะ อุ้ยรู้สึกวันนี้เหมือน cardio สามชั่วโมง ก็เล่นวิ่งซะขนาดนี้เขากลัวกันหมดเนี่ย เป็นเป็นไงหนูเป็นคนแบบเป็นแมวมองได้เลยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะมองก็รู้ว่าใครมีของ
สุดยอดมากนะครับพี่ๆความสามารถของ วัยรุ่นไทยนะครับ
ฉันก็เป็น
คนนี้สามารถเป็นพิเศษนะครับพี่ๆรู้จัก
ไม่แน่นะคนข้างหลังเวทีอาจจะเก็บอยู่ก็ได้
หยอกล้อเอฟ ซี รู้จักหยอกล้อแบบคนมาดูนะครับ
เพลงอะไรต่อ เพลงอะไรต่อดีทุกคน
แบบสร้างความสนุกหรือว่าสร้างความ
ช่วยกันคิดช่วยกันคิดคนไทยด้วยกัน
ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับน่าชื่นชม
อุ้ยเพลงนี้ต้องบินมาลงมา
ไม่คิดว่าจะฮาขนาดนี้นะครับต่างชาติชอบนะครับ
แต่
นั่งดูแทบไม่ได้หนีไปไหนนะครับตรงนั้นนะครับไม่เดินไปไหนเลยชอบจริงๆนะครับ
มันต้องมีคนเลือกพูด มาเริ่มเริ่มเริ่มอย่าเปื่อย
นี่นะครับพี่ๆคนหลั่งไหลมาเรื่อยๆ บางคนก็กลับนำแล้วนะครับ โอ้แต่ข้างหน้ามีอีกหนึ่งวงนะครับพี่ๆ ที่หลายวงมากนะครับ ที่สยามสแควร์ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับบ่าวกิแหล่งกับพาพี่ๆนะครับมารับชมสำนี้ก่อนนะครับก็เห็นได้นะครับต่างชาติชอบ ชื่นใจนะครับฮากระจายเลยนะครับเมื่อ วัยรุ่นไทยโชว์ความสามารถนะครับถ้าชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไป ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ